เปิดแฟชั่นสนามอั้มพัชราภาแต่งเรียบง่ายแต่ราคาช็อกตาแตกมากจ้ะแม่ แต่งแบบเรียบๆรู้ราคามีอึ้งมากจ้า เป็นอีกหนึ่งนางสาวเอกสายบุญสายมูเช่นกันสำหรับซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ล่าสุดชวนผู้จัดการส่วนตัวอย่างเอกศุภชัย และเหล่าเพื่อนคนสนิทลัดฟ้าไปทำบุญไกลถึงฮ่องกงเลยจ้า สำหรับแฟชั่นสนามบินวันนี้บอกเลยว่าจึ้งอึ้งมากจ้ะแม่ เพราะสาวอ้ำมาในลุคเรียบๆแต่ห่มแบรนด์เนมทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ราคาแรงถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวจ้า โดยในราคาเสื้อผ้าราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนั่นเองจ้า ส่วนกางเกงราคาอยู่ที่ตัวละ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ส่วนรองเท้าอยู่ที่ราคาคู่ละ สองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองจ้า ปังจึ้งอึ้งไปทางสนามเลยจ้ะแม่ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ